ที่ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับในเมืองไทยที่เขาบอกว่ามีลีกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเมืองทอง FC หรือว่าแม้กระทั่งในส่วนของกิจกรรมในหลาย ๆ สโมสรแต่ละภูมิภาคและแต่ละในจังหวัดครับ ซึ่งในวันนี้ครับพอมาพูดถึงเรื่องของฟุตบอล จังหวัดกาฬสินธุ์บ้านเราก็มีฟุตบอลเหมือนกันครับ ซึ่งก็ในนามของกาฬสินธุ์ FC ซึ่งที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าได้มีการเปิดตัวกันไป มีการเตะและก็มีการแข่งขันกันไป ซึ่งในส่วนของกาฬสินธุ์ เอฟซี นั้นผมเชื่อครับว่าคุณผู้ชมเองเนี่ยคงจะสงสัยนะครับว่าตัวตนของความเป็นกาฬสินธุ์ เอฟซี ตัวตนและหน้าตาของทีมฟุตบอลชุดนี้ที่บอกว่าเป็นหน้าเป็นตา
ทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมด กาฬสินธุ์ยังไม่ได้เคยส่งเลย
ครับ
ปีที่ผ่านมาทาง เราจึงได้ส่งทีมฟุตบอลกาฬสินธุ์ FC เข้าไปร่วมการแข่งขัน
อืม
ทั้งหมด 16 ทีม
อืม
ถือว่าเป็นปีแรกที่เราลงคุกคานมาเนี่ยแล้วก็สร้างนักเตะ ไทยครับ
อืม
ขึ้นมาสู่ฟุตบอลอาชีพครั้งแรก
ครับครับ
ก็ถือว่าผลงานปีที่แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หลายหลายท่าน
ครับ
ในจังหวัดกาฬสินธุ์ ของ 16 ทีม
อืม อืม
ปีนี้เราจึงมีความมุ่งหวังว่าเราจะสร้างทีมจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ให้กาฬสินธุ์ FC เป็นที่รู้จักของพี่น้องชาวกาฬสินธุ์และเป็นคนของกาฬสินธุ์เป็นทีมของกาฬสินธุ์โดยชัดเจนโดยแท้จริงเลยทีเดียว
ครับครับครับแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปในส่วนของกระบวนการโปงลางขนอง
นะครับ ครับก็เป็นนัยความหมายที่ว่า เรารวบรวมนักเตะจาก
อืม
ทั่วทุกสารทิศของจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
เป็นนักเตะที่มาจากท้องถิ่นเป็นคนกาฬสินธุ์ด้วยความภาคภูมิใจ
ครับ ครับ
มารวมตัวกันเป็นทีมกาฬสินธุ์ FC และเรามาคุยกันว่าเราจะเอาฉายาอะไรที่มันเป็นของจริงเป็นของหลักของกาฬสินธุ์เลยก็คือโปงลาง
อืม อืม
โปงลางขนองในเสียง ในเนื้อหาในความเร่าร้อน
อืม
ให้สมกับฉายาโปงลางขนองจริงๆครับท่านครับ
อืมเห็นก็คืออย่างที่เป็นโลโก้ที่ติดอยู่บริเวณหน้าอกเนี่ยจะเห็นมีรูปของโปงลางและ
นะครับ
ถือว่าเป็นสิ่งที่มีการพัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่าในส่วนที่วันนี้ทางด้านสโมสรได้ออกมาเปิดตัวกับทรหัสข่าว
ครับผม
เรามีแผนที่จะพัฒนาตัวผู้เล่นยังไงขึ้นมาอีกครับโค้ชครับ
ก็คืออย่างเช่น ตัวจริงกับตัวสำรองผมคิดว่าจะพัฒนาให้ ฝีเท้าเท่ากัน
อืม
สามารถทดแทนกันได้
อืม
ในแต่ละเกม
ครับ
นะฮะอย่างเช่นที่ร้อยเอ็ด ที่มาอุ่นเครื่องด้วยก็ ทีมสำรองกับทีมร้อยเอ็ด
ครับ
นะครับก็อุ่นกันก็เราก็ชนะไป 4-2 ก็ผมก็พอใจเพราะว่าเขาสามารถพัฒนาขึ้นมาสามารถทดแทนตัวจริงได้นะครับ11ตัวแรกนะ
อืม อืม
ครับผม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เลยมองว่า
ไปเที่ยวไปอะไรถ้าเจอปุ๊บก็ต้องมีการบันทึกถึงประธานสโมสรแล้วก็ ตักเตือนไม่เชื่อฟังก็ เบื้องต้นก็หักเบี้ยเลี้ยง
อืม
แล้วก็ไป เป็นเงินเดือนถ้าไม่เชื่อก็ คัดชื่อครับ